กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับผมช่วงคุณพระเชี่ยวคุณพันธ์
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยนะครับเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธครับ
อืมก็คือวันเข้าพรรษานะครับอ้าววันนี้เราจะมาพูดคุยกันฮะวันเข้าพรรษาว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วคนไทยชาวพุทธเนี่ยต้องปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับผม
คุณพระเชี่ยวของเราวันนี้ครับ
ครับผม
ครูไก่ดรสุรัตน์จงดา
สวัส
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ดีครับ
ครับขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ครับ
เข้าพรรษา
อ่ะ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ในช่วงเดือน
เดือนแปดเดือนแปดไทยนะ
ไม่นับตามวันใช่ไหมครู
ไม่ได้นัดตามวันต้องอธิบายว่าเข้าพรรษาเนี่ยพรรษามาจากคำว่าวัดสะหรือวัดสาหรือในภาษาสันสกฤตว่าวัดสันวสันตฤดูฤดู
ฤดู
โอ
ฝน
อ๋อฤดูฝ้น
อ่าแต่ไทยมาผันคำจากวอเนี่ยเป็นพอ
พอเป็นพรรษาไป
อ่าพรรษาไปจริงๆมาจากคำว่าสะหรือวัดสาก็ได้เปลี่ยนอะเป็นอาก็เรียกว่าเข้าพรรษาหรือจำพรรษา
อืม ครับ จำพรรษา
อ่าถ้าจำเนี่ยเป็นภาษาเขมรโบราณแปลว่าอยู่
อยู่
จำวัด
อ๋ออยู่วัด
จำพรรษาก็คืออยู่ในช่วงหน้าฝน
ไม่ได้หมายถึงการจดจำแต่หมายถึงว่าอยู่
ไม่ใช่ อยู่
ครูแล้วที่เราเห็นตรงนี้ล่ะเกี่ยวข้องไหม
อ่า ประเพณีเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องช่วงเข้าพรรษาอันนี้จะเป็นประเพณีทางสระบุรี
เออ
อืม
สระบุรีเรียกว่าดอกเข้าพรรษาเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเข้าพรรษาใ
อ๋อเนี่ยนะ
เหรอไอ้สวย
ช่
ชื่อชื่อตรงกับเทศกาลเลยนะฮะก็
อ่ะ
จริงๆชื่อเดิมเขาเนี่ยตรงกับเทศเดิมอ่ะเขาเรียกว่าดอกหงเหินแต่ว่าพอมันออกช่วงเข้าพรรษาพอดีทางสระบุรีเนี่ยเขาก็เลยเรียกดอกเข้าพรรษามันจะมีสอง
คือดอก อ๋อ
อืม
วันวันสำคัญคือวัน
ฮะ
อาสาฬหบูชาแล้วต่อด้วยวันเข้าพรรษาเพราะเชื่อว่าวันอาสาฬหบูชาเนี่ยคือวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปฐมเทศนาครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันด้วยกัน
บูชา อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นวันสำคัญสองวันชาวบ้านในช่วงนั้นดอกเนี่ยมันก็จะบานตามป่าพอดีมันดอกเนี่ยมันบานหน้าฝน
ครับ
แต่แต่ก็
อ๋อ
ดูดูเหมือนหงส์อีกนะ
ใช่หงเหินปีกปีก
ลักษณะลักษณะลักษณะเหมือนหงส์
เออปีกอ่ะ
แล้วเขาก็สมัยก่อนไม่มีดอกไม้ขายนะบ้านนอกเราจะไปเด็ดเอาตามปลูกไว้เป็นพุ่มๆหรือไปตามป่า
อ่า
ไม่ได้ปลูกเป็นธุรกิจ
ไม่เป็นปลูกเป็นธุรกิจเออเจอดอกอะไรเขาก็ตัดไปถวายพระแล้วช่วงนี้ป่ามันเต็มทางสระบุรีทางลพบุรีเนี่ย
อ่า ครับ
ดอกอันนี้มันเป็นดอกว่านป่ามันก็ขึ้นเต็มอ๋อไปเก็บดอกเข้าพรรษามาไปบูชาพระก็เลยเป็นประเพณีตักบาตรดอกไม้
อ๋อ
อ๋อก็เลยเรียกกันว่าเป็นดอกเข้าพรรษา
เข้าพรรษาเดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายพันนะไปหลายสีไม่ใช่สีเดียวนะสีชมพูสีเหลืองก็มี
อ๋อ เออ
เออสวย
นี่มันออกช่วงนี้สวย
มีเยอะแถวสระบุรีเหรอครู
แถวสระบุรีเดิมทางสระบุรีทางพวกพุทธบาทเนี่ยมันเป็นป่าเป็นเขาไงลพบุรีสระบุรีมันเชื่อมไปเป็นเขาแล้วมันจะขึ้นตามมันจะขึ้นอยู่ตามที่ชื้นๆล่มๆพันไม้อย่างเงี้ยเป็นบ้านป่าอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะ
นะ
อืมอ่ะโอ้โห
เนี่ยก็เรียกดอกเข้าพรรษาอันนี้แพร่หลายไปทั่ว
แสดงว่าในช่วงเข้าพรรษาก็เป็น
ครับ
ครับ
ช่วงที่ดีนะ
ใช่
ที่พุทธศาสนิกชนจะได้มีโอกาสได้สงบจิตสงบใจ
ตั้งจิตตั้งใจด้วย
นึกถึงสิ่งดี
ใช่
นะฮะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานรักษาศีล
คือต้องอธิบายก่อนว่าเข้าพรรษาเนี่ยเป็นพุทธประเพณีหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ให้ภิกษุเนี่ย
ครับ อือฮึ
อยู่ประจำในช่วงฤดูฝนสามเดือน
ครูไก่
ครับ
ทำไมต้องให้พระอยู่วัด
อืม
เพราะว่าเดิมเนี่ยต้องบอกว่าศาสนาพุทธเมื่อเริ่มตั้งเนี่ยยังไม่มีวัดวาอาราม
ครับ
ครับ
พระภิกษุทั้งหลายพระพุทธเจ้าเทศนาเสร็จเธอจงไปประกาศศาสนาพหุชนหิตายะพหุชนสุขายะเพื่อความสุขของโลกก็คือแจกย้ายกันออกไปเวลาบวชพระท่านจะบอกเลยว่านิสัยสี่ของเธอภิกษุต้องอยู่อย่างนี้คืออยู่โคนต้นไม้
เออ
อืม
ก็คือเดิมเนี่ยยังไม่มีให้อยู่ในบ้านเรือนหรือกุฏิสองอยู่ตามเทือกถ้ำก็ได้ร่มไม้ถ้ำเรือนว่างต่อมาเมื่อมีการสร้างวัดก็มีการถวายวัดครั้งแรกก็คือเวฬุวันวิหารของพระเจ้าพิมพิสารเมื่อมีประเพณีถวายเวฬุวันเพราะพระจะได้เป็นชุมชนอยู่กันพร้อมเพราะพระเมื่อก่อนเดินอย่างเดียว
ครับ อืม อืม ครับ
เนี่ยจีวรขาดเก่าลุ่งลิ่งบางทีก็ผ้าหายากไงท่านต้องไปเก็บผ้าห่อศพผ้าอะไรมาบ้างสองการเดินทางเนี่ยมันก็ลำบาก
อืม ครับ
เมื่อมีวัดแล้วมีกลุ่มสงฆ์เยอะแยะแล้วท่านบอกเออหน้าฝนพระพุทธเจ้าก็เห็นความลำบากของภิกษุที่ไปลื่นถลกหกล้มบ้าง
พูดง่ายๆคือเดินทางไม่สะดวก
เดินทางไม่สะดวกก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็มีพุทธบัญญัติว่าในช่วงสามเดือนเนี้ยก็ให้เข้าพรรษาภิกษุก็ทำพิธีปวารณาพรรษาคือไม่ต้องเดินทางให้อยู่รวมกันเป็นชุมชนเป็นสังคมทีนี้ในสังคมพระเมื่ออยู่รวมกันแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างก็ต้องมีการสวดปาติโมกข์ทบทวนกิจต่างๆของตนเอง
เออ ถ้าถามครูไก่สิ่งต้องห้ามในช่วงเข้าพรรษามีไหม
ครับ ถือศีลให้บริสุทธิ์ซะหนึ่งในศีลห้าคือเรื่องกินเหล้า
ครับอืมสอดคล้องกันไปกับ
อ่าถอดคล้องกันมาจริงๆก็คือห้ามหลายอย่างห้ามหมายถึงว่าจิตสำนึกของคนว่าเออเข้าพรรษาครั้งนี้จะตั้งใจล่ะ
วันเข้าพรรษา
อืม
คนที่อะไรนะคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวที่วัยบวชแล้วก็ตั้งจิตเลยว่าจะบวชเอาพรรษาไงเคยได้ยินไหมพี่เออไอ้ทิศบวชให้ได้พรรษานะลูก
อืม อืม
หมายถึงว่าบวชจนครบสามเดือนออกพรรษา
สามเดือนคือ
ออกพรรษาปวารณาแล้วถึงศึกต่อไปก็คือห้ามทำบาปทั้งมวลในทางอีสานก็ห้ามนะเช่นห้ามสาวไหมในช่วงเข้าพรรษา
โอ้เหรอ
อืม
เพราะว่าสาวไหมคือการฆ่าไงมันต้มตัวไหม
เออ
อ๋อ เหมือนกับทำ
เออมันเป็นปาณาติบาต
ปานาอืมครับผม
เป็นปาณาติบาตอะไรอย่างเงี้ยเสริมนิดนึงพอเข้าพรรษาเสร็จปุ๊บครบสามเดือนปุ๊บออกพรรษาอีกภายในหนึ่งเดือนเริ่มแล้วล่ะเริ่มจะมีงานแล้วล่ะ
ครับ อืม
งาน
เริ่มจะมีงานแล้วงานสำคัญในช่วงนั้นคืองานกฐิน
อืมนี่งานชุกงานชุก
อ๋อ
งานชุกเลยกฐินเลยพอออกพรรษา
เลย
ช่วงจะออกใช่ไหมฮะ
ปุ๊บ
พอออกปุ๊บ
อ่ะออกปุ๊บมีกฐินต่ออีกเดือนหนึ่งในช่วงเดือนหนึ่งพระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้ากฐินได้จริงๆกฐินมันเป็นเรื่องของภิกษุถวายผ้าแต่ปัจจุบันเป็นเรื่องของโยม
อืม อื
แต่ว่าช่วงนั้นก็ฉลองกฐินกันเยอะลิกงลิเกหมอลำนี่จะมีงานเยอะหนัง
ม
อืม
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะก็เป็นช่วงๆไป
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผม วันนี้เราก็เรียนรู้เรื่องราวของวันสำคัญทางศาสนานะครับ แล้วก็ยังมีความเข้าใจที่วันนี้ครูไก่ได้มาแบ่งปันให้พวกเราได้รับรู้กันหลายเรื่องนะ บางทีเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
รู้ว่ามันเป็นแค่วันหยุด อ้าว เราได้หยุดแล้วกัน
อ่า
อ้าวแต่จริงๆมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังให้เราทุกคนได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมเอาวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับขอเชิญทุกท่านและลูกๆทุกคนนะครับไปร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีและแสดงพลังรักแม่ครับ
เพื่อตอบแทนพระคุณของแม่ครับกับสภาสังคมสงเคราะห์โดยใช้ดอกมะลิและผลิตภัณฑ์ดอกมะลิรูปแบบต่างๆติดต่อสอบถามสั่งซื้อดอกมะลิได้ที่สำนักร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ
ครับผมอ่ะวันนี้คุณพระช่วยหมดเวลาแล้วครับผม
ครับผม
อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับเวลาดีเก้าโมงเช้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ